ส่วนน้อยๆ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวพาดู ต้นไม้ที่ว่าผักสวนครัวนะคะ ที่ว่าปลูกไว้แล้วก็ปลูกครั้งเดียวแล้วเขาก็จะขึ้นมาใหม่ เขาจะทนหนาวได้ แล้วก็เหมือนสปริงเขาจะขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูนะคะ แล้วจะให้ดูที่ว่า ต้นไม้ที่ ปลูกไว้ครั้งเดียว แล้วเขาจะกลับมาใหม่ทุกรอบนะคะ อันนี้ค่ะเป็น ผักแพรวนะคะ ผักไผ่ ปลูกลงดินไว้เลยนะคะ ปลูกลงดินไว้แล้วก็ สปริงเขาก็จะกลับมาหิมะคลุมก็เหมือนจะตายไปหิมะก็ เวลาสปริงเขาก็จะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้แหละค่ะ แต่ถ้าปลูกในกระถางก็คือไม่รอดนะคะ ปลูกในกระถางก็คือเข้าบ้านไป แต่นี่คือปลูกในดินนะคะ แล้วก็ ต้นตูนต้นทูนต้นคูนเนี่ยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เขาก็จะแตก หน่อแตกต้นออกมาเองนะคะ อันนี้คือรอดหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ อันนี้คือจิงจูฉ่าย จิงจูฉ่าย นะคะ เนี่ย ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นต้นจัสมิน เป็นต้นมะลิ พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเอาปลูกลงดินนะคะ รอดนะคะ หิมะคลุม แต่ว่าเขาเอาอะไรที่คลุมไว้ เวลาหิมะลงนะคะ คลุมต้นไว้ แต่ต้องปลูกในดินนะคะ ถึงจะรอด แต่ปีนี้ก็คือ ปีนี้ถ้าห้องต้นไม้ไม่เต็มก็จะเอาเข้านะคะ ถ้าเต็มก็คือจะเอาปลูกลงดิน แล้วก็หาอะไรคลุมไว้นะคะ ตอนหิมะนะคะ แล้วก็กระถิน เนี่ยนะคะ กระถินนี่มี คนนึงนะคะ จากอาริโซนาเขาบอกว่าเขาเอาปลูกไว้ข้างนอก หน้าหนาว เขาจะหาผ้าคลุม แล้วก็ ทริม เหมือนตัดให้เหลือแบบ เหลือแต่ตอนะคะ แล้วก็หาอะไรคลุมไว้ แล้วก็สปริงเขาก็จะงอกกลับมาอีกนะคะ นะคะต้นกระถินเดี๋ยวปีนี้จะลองดูนะคะ ว่าจะรอดไหมแต่คงน่ารอดนะ เพราะว่ามีพี่คนหนึ่งที่อยู่ในแถวบ้านนี่แหละค่ะเขาเอาปลูกลงดิน เขาเอา อะไรคลุมไว้นะคะ ก็รอดนะคะ ไปดูมาแล้วนะคะ แต่สำหรับอันนี้คือ เป็นต้นกระถินตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เป็นต้นกระถินตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ได้หาอะไรคลุม ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า น่าจะตายนะ หรือว่าไม่ตายก็ไม่รู้ ไม่น่าจะตาย เหมือนไม่ตายนะ แต่ก็คือไม่แตกยอดนะคะ ปีนี้จะหาอะไรคลุมไว้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้น กระหล่ำกำลังจะห่อนะคะ เนี่ย กระหล่ำกำลังจะห่อ อันนี้ก็คือ ปลูกจากแกนนะคะ อันนี้ปลูกจากแกนเห็นไหมแกนเขา นะคะแกนปลูกจากแกนนะคะ กระหล่ำนี้ก็คือไม่ตายนะคะ อยู่มาได้ทน ต้นนี้3 ปีละ ดูเขา เนี่ยค่ะ ก็เด็ดกินเด็ดยอดกินไปเรื่อยๆ ต้นนี้3 ปี นี่แหละค่ะ ต้นไม้ปลูกไว้ ต้นหอมก็เหมือนกันนะคะ ต้นหอมที่ตัดหัวเข้ามาปลูกเนี่ยค่ะ ซื้อมาจากตลาดก็มาตัดปลูก หอมนี่ก็ รอดหนาวนะคะ เกิดมาอีกนะคะ หิมะคลุมไม่ตายนะคะ ต้นหอมนี่แหละ green onion เรานี่แหละไม่ตายนะคะ ปลูกไว้เลย ปลูกไว้ข้างนอกได้เลย แล้วก็ อันนี้ก็คือ เพิ่งจะห่อนะคะกะหล่ำปลูกช้า เพื่อนสวนอื่นเขาตัดกินกันไปหมดแล้วตัวเองเพิ่งจะห่อนะคะ นี่ค่ะ พวกกุหลาบพวก ลาเวนเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ ปลูกเลยค่ะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ บ้านนี้ชอบปลูกครั้งเดียว ไม่อยากปลูกหลายๆรอบละ อันนี้ก็ผักแพรว อันนี้เวลาเขาเป็นเม็ดเงี้ยจะเก็บไว้ก็ได้นะคะ ให้เขาร่วงลงมาปีถัดไปเดี๋ยวเขาเกิดมาเองนะคะ เกิดมาอีก ง่ายๆนะคะที่นี่ นี่แหละค่ะสวนน้อยๆแต่ก็กินไม่ไหวหรอกค่ะ อันไหนเยอะเราก็ให้เพื่อน เพื่อนสวนเพื่อนเขามีอันไหนเยอะเขาก็ให้เรานะคะ ก็แบ่งๆกันกินนะคะ คลิปนี้มีแค่นี้ ถ้าชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ